สวัสดีครับ สวัสดี เอาละครับ นี่คือเศษวัสดุวัชพืชที่ผมได้เก็บมานะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็เก็บมา 2 กระสอบ นะครับผม ที่จะนำมาใช้ ทำวัสดุปลูกนะครับ แต่ เรายังเอาไปใช้ เป็นส่วนผสมวัสดุปลูก เลยไม่ได้นะครับผม เนี่ยครับผม เพราะว่า เขา แห้ง เปื่อย ยังไม่ดีพอนะครับผม ก่อนที่เราจะ นำไปทำวัสดุปลูก เพาะ นะครับ เราต้อง เอา ตัวนี้ครับผม ไปทำให้มันเปื่อยและยุ่ยยิ่งกว่านี้อีก โดย วิธีของผมนะครับ ผมเอาวัชพืช ตัวนี้ นะครับผม ไป ผสมกับ ปุ๋ยคอกนะครับผม ใช้ปุ๋ยคอกสัก ครึ่งกระสอบ แล้วก็ตัวนี้สัก 2-3 กระสอบก็ได้นะครับผม เอาไปแช่ เอาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปแช่น้ำนะครับผม แช่น้ำทิ้งไว้ สัก 7 วัน หรือถ้าใคร พอมีเวลานะครับผม ก็มันดูก็ได้นะครับผม ว่า เขาเปื่อยหรือยัง มันหยิบขึ้นมาดูว่าเปื่อยยุ่ย พอที่จะนำไปใช้เป็นวัสดุปลูกได้หรือยังครับผม ตัวนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับผม แต่มีตัวที่ทำไว้แล้วนะครับ ให้เราแช่น้ำทิ้งไว้ แล้วก็หาอะไรคลุมไว้ด้วยนะครับผม เพื่อ ว่า จะได้ไม่มีพวกยุงหรือแมลงเข้าไปวางไข่นะครับผม เพราะเราอาจจะขังไว้ แช่ทิ้งไว้เป็นเวลานาน เอาครับมาดูตัวที่ผมแช่ และทิ้งไว้แล้วนะครับผม จะเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ครับ ตัวนี้ครับ ผมแช่ไว้ ราวๆ2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็ออกมา ตากแดด นะครับผมดูนะครับนี่ครับ ตัวนี้ได้เอาออกมาตากแดดแล้วนะครับ สามารถนำไปใช้ ผสม แล้วก็ นำไปเพาะต้นไม้อนุบาลต้นไม้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับความยุ่ยเขาจะแตกต่างกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นี่ครับจะยุ่ยแต่ตัวนี้ เห็นไหมครับ เขาก็จะมีสีสันที่ ยังเป็นสีเหลืองสีของความยังไม่เปื่อยดีพอนะครับผม แต่ตัวนี้ จะเป็นสีคล้ำ ออกดำๆยุ่ยเปื่อยเลยแล้วนะครับ นี่ครับผม พอเรา นำตัวนี้ที่เรา หมัก ไว้ให้ยุ่ยแล้วนะครับ นำมาตากแดดสัก2 วันแล้วเราก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับโดยการนำมันมาผสมกับปุ๋ยคอกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกแบบละเอียดนะครับผม ก็นำมาเป็นส่วนผสมที่ดีนะครับ นำปุ๋ยคอกตัวนี้ กับวัสดุที่เราหมักไว้ ถ้าจะให้ดีนะครับ ให้เพื่อนๆ หาปูนขาวนะครับผม ปูนขาวนะครับหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับผม ร้านค้าที่มี การขายเกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ให้เพื่อนๆซื้อมาแล้วนำปูนขาวนะครับ สาด รวมไปในกองนะครับแล้วก็ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมคลุกเคล้านะครับแบบนี้ครับ สมมุติว่ามีปูนขาวอยู่แล้วนะครับผมคลุกเคล้าตัวนี้ก็ เห็นไหมครับ จะยุ่ย และสามารถผสมได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็นำมาคลุกเคล้าคลุกเคล้า จนเพื่อนๆรู้สึกว่ามันผสมกันลงตัวเข้ากันดีแล้วครับ ก็สามารถนำไปใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยนะครับแต่ ถ้าใครมีอัตราจำนวนน้อย ก็สามารถนำดิน ปลูกที่เพื่อนๆซื้อมาเป็นกระสอบเป็นถุงมาผสมเพิ่มได้นะครับผม มันจะช่วย เพื่อนๆประหยัด ต้นทุนขึ้นนะครับผม แล้วก็จะเป็นวัสดุที่มีสารอาหารเยอะ ทำให้รากของต้นไม้นะครับ เจริญเติบโตได้เร็วนะครับ งอก ได้รวดเร็วกว่าใช้วัสดุ ปลูกจาก ดินถุงปกติธรรมดานะครับผม เพราะตัวนี้จะมีความโปร่ง มากกว่านะครับผม วิธีการปรุงดิน ของผม ที่เอ่ยมาก็มีเท่านี้นะครับผม นะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการนำดิน ปลูกที่ผมผสมตัวนี้ไว้ผมจะไม่ผสมดินเพิ่มนะครับเพราะว่าผมจะเอาไปอนุบาล ต้นไม้อีกทีหนึ่งเพื่อให้รากเขาได้เดินเร็ว และสมบูรณ์นะครับ ถ้ารากเดินช้าโอกาสที่จะทำให้ใบ จากกิ่งตอนของเรานะครับมันร่วงหลุด ก็มีเยอะนะครับผม ผมไม่อยากให้ใบจากกิ่งตอนของผมร่วงหมดนะครับ ก็เลยเลือกวัสดุที่ มีความโปร่งทำให้รากเดินได้ไวนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดู การตัด กิ่งตอนแล้วก็ นำมาชำนะครับลงดิน วัสดุที่เราผสมกันนะครับ ครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นองุ่นนะครับที่ชำไว้ พร้อมจะ นำตัดไปลงกระถางอีกครั้งหนึ่งได้แล้วนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆใครที่ตอนหรือชำเองอยากจะไปลงดินเลยก็ได้นะครับเพราะพร้อมที่จะลงดินเลยนะครับ เนื่องจากเราได้ อนุบาล กิ่งตอนนี้ไปแล้วนะครับผม รากเดินมากแล้วนะครับ แต่ผมจะนำมาชำลงกระถางอีกครั้งนะครับเพราะว่าผมยังไม่มีเวลาจะเอาไปลงดินจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามา ตัดแล้วลงกระถางกันเลยครับผม นะครับจะทำการตัดเลยนะครับผม กิ่งนี้ผมตอนก็ลักษณะกิ่งก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ประมาณ นิ้วชี้ได้นะครับ ก็จะตัดเลยนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับผม เดี๋ยวตอนนี้คือ ผม ต้องใช้2มือนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนตัดเสร็จแล้วให้ดูอีกทีนะครับผม อันนี้นะครับ ผมตัดลงมาแล้วนะครับ ตัวนี้มีไซส์ขนาดความ ใหญ่ของกิ่งก็ประมาณเกือบนิ้วชี้นะครับผม แล้วความยาวตัวนี้ กิ่งเป็น กิ่งที่สมบูรณ์นะครับผม ความยาวก็ของเขาไล่ลงไปเลยครับ ประมาณ 3 เมตรถึง 5 เมตรได้นะครับผม คือ ตามปกติแล้วนะครับ ถ้าเราตัดกิ่งตอน โดยที่ไม่ได้ชำไว้ก่อนนะครับ แล้วเรานำมาลงกระถางชำหรือปลูกนะครับ ใบ ของ ไม้ที่เราตอนและชำไว้ เขาจะเฉาและร่วงหมดนะครับผม ทำให้เราเกิดความเสียดายนะผมก็เกิดความเสียดายว่า เห็นความสมบูรณ์อยู่อย่างนี้แล้วนะครับ แต่พอกว่าเขาจะรากเดินดีแล้ว มีความสมบูรณ์อีกทีเขาก็ต้อง ทิ้งใบของเขาก่อน ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็เลยใช้วิธี นี่ครับ อนุบาล กิ่งไว้เลยนะครับผมเนี่ยครับ นะครับ รากเขาจะเดินเยอะมากเลยนะครับ เดินอยู่แล้วนะครับ หาอาหารกินได้เพียงพอพอสมควรแล้วนะครับ แล้วพอมานำมาลง กระถางชำ เขาก็ยังคงรักษาใบ ของเขาไว้ได้นะครับ รักษากิ่งของเขาไว้ได้นะครับ ถ้าไม่งั้นเราต้องตัด เพื่อให้เขามีขนาดความสั้น นะครับ จะไม่ทำให้เขาเสียน้ำเลี้ยง ไปนะครับ แต่แบบนี้เราอนุบาลไปแล้ว ก็สามารถ ตัดแล้วก็ปล่อยเขาได้เลย นะครับผม วิธี การตัดและนำมาลงก็ง่ายๆครับผม นี่ครับ เรามีกระถางชำแล้ววัสดุที่เหมาะสำหรับการชำแล้วครับ ที่ผสมไว้ จากนั้นเราก็ ทำการ เอาน้ำมาลด ที่ กระถาง ที่เรานำมาชำกิ่งนะครับก่อน แบบนี้ครับผม รวมทั้งลด ในกิ่งตอนเราได้เลยนะครับผม ลดให้ชุ่ม นะครับผม รากด้านล่างเขาก็จะเดินได้เร็วนะครับ วิธีการลง ของผมก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็รดน้ำ ให้ชุ่มอีกครั้งนะครับผม ถ้าจะให้ดีนะครับ การลงกิ่งชำทุกครั้งควรจะให้กิ่งชำของเพื่อนๆนะครับ อนุบาลอยู่ในที่ร่มลำไรนะครับผม กิ่งชำของเพื่อนๆก็ จะ ฟื้นตัวได้ไวนะครับผม คลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็ฝากเพื่อนๆ ช่วย กดแชร์ กดไลค์ และก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ